คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปใช้ชีวิตบนเรือที่หลีเป๊ะ
สำหรับการเดินทางครั้งนี้ทุกๆคนได้รับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมของเพื่อที่จะไปดำน้ำในวันพรุ่งนี้ที่หลีเป๊ะหรือว่ามัลดีฟเมืองไทยนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมไปเนี่ยหลักๆเลยก็คืออย่างแรกนะครับ นี่ครับ ไดร์คอมพิวเตอร์นั่นเอง ก็ผมเชื่อว่านักดำน้ำทุกคนต้องมีเนาะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งต่อมาก็คือนี่ครับ จุกยาง เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวไม่ไปกัดร่วมกับของคนอื่น ต้องบอกว่ากล้องที่ผมใช้ในทริปนี้ก็คือ GoPro นะครับ ก็คือตัวนี้ GoPro สิบ เพิ่งออกมาใหม่เลย ก็เพิ่งซื้อมา ที่เกี่ยว GoPro นี่ เอาไว้เกี่ยวไม่ให้ GoPro หายในน้ำนั่นเอง อุปกรณ์กันน้ำอันนี้สำคัญมากสำหรับคนดำน้ำลึก อ๋อแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงนี้ก็คือผลตรวจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเวลาบินเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีผลตรวจเนี่ยจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นนี่ได้เตรียมเรียบร้อยเพิ่งไปตรวจมาวันนี้เลย โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ที่บนเรือเลยละกัน แล้วนี่ก็คือห้องนอนที่เราต้องนอนสี่คืนบนเรือนี้ ก็จะเรียบๆไม่หรูแต่สะอาดแถมยังมีแอร์อีก เปิดห้องมาก็จะเจอวิวประมาณนี้ ส่วนนี้ก็คือส่วนกลางของเรือที่เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวหรือว่าสังสรรค์กัน สำหรับทริปนี้ผมมากับน้าสุธีทัวร์นั่นเอง สโลแกนของน้าก็คือเมาทุกทริป skip ทุก dive หลังจากกินข้าวเสร็จก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะดำน้ำในวันพรุ่งนี้เช้า วันที่เรามาเนี่ยน่าสนใจตรงที่เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง
แล้วไงล่ะ น้ำแรงไปสิครับน้องๆ
คิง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 เช้าแล้วถึงเวลาดำน้ำ ต้องบอกว่าการมาทริปนี้เนี่ยผมมาทั้งหมด ห้า วัน สี่ คืน จะดำทั้งหมด สิบเอ็ด dive ซึ่งแบ่งเป็นวันแรก สี่ วันสอง สี่ และวันที่สาม สาม dive นั่นเอง dive แรกเนี่ยจะเป็นการเช็ค dive เพื่อ revise สำหรับคนที่ไม่ได้ดำนาน รวมไปถึง dive lead เนี่ยก็จะคอยดูคุณว่าคุณมีความสามารถมากน้อยแค่ไหน ซึ่งผมนี่แหละครับ กระจอกที่สุดบนเรือ วิวจากห้องนอน แล้วนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้า ทุกคนค่อยๆทยอยมานั่งกันพื้นที่ส่วนกลาง ก่อนลงทุกๆ dive เนี่ย ก็จะมีคนที่มา brief แต่ละ dive ก่อน เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่ารอบๆนี้เป็นยังไง แล้วก็มีสัตว์อะไรบ้าง
อาจารย์ครับ มีคนแอบหลับในห้องเรียนครับ
แกนี่มันขี้ฟ้องจริงๆนะ นี่นักเรียน ฟังครูนี่ มาบีฟกันต่อดีกว่า แล้วเราก็ลงมาอยู่ใต้น้ำเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ภาพใต้น้ำที่ว้าวซ่า เนื่องจากว่าผมก็เป็นมือใหม่ในการดำน้ำแล้วก็ถ่ายภาพใต้น้ำเช่นกัน แถมแดดก็ลงไปไม่ถึงที่ที่เราลงไปอีก ส่วนคนนี้ก็คือพี่บูม dive lead ของเรานั่นเอง สัญญาณมือเมื่อกี้พี่บูมบอกว่าเจ็ดเจ็ดเติมลมในเสื้อหน่อย
เฮ้ย นั่นมันนีโม่นี่นา
ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นตัวปลอม ข้าต่างหากที่เป็นตัวจริง ต้องบอกว่านีโม่เนี่ยเป็นสัตว์ที่หาง่ายมากในการดำน้ำ ใครไม่เจอเนี่ยต้องไปสวดมนต์ภาวนาให้น้ำลดแล้วแหละ
สวดมนต์จะมาอีกเลย นะมาลูกเดียวพอแล้ว
โอเคครับ การอยู่ใต้น้ำเนี่ยต้องบอกทุกคนว่าต้องมีสติมากๆเลยเนาะ
อุ๊ย เจอสาวใต้น้ำ จะสติหลุดก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละ
นี่ก็จะเป็นวิวใต้น้ำ เหมือนเดินเล่นในสวนซากุระเลยใช่ไหมครับ
สวยขนาดนี้ไม่ต้องไปญี่ปุ่นกันแล้ว
ต้องบอกว่าใต้น้ำเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตมากมาย แม้กระทั่งในเฟรมเฟรมเดียวที่คุณดูอยู่ มันมีสิ่งมีชีวิตเป็นร้อยกว่าชนิดเลยนะ
There must be something about her features. You'll find her beauty goes
ผมว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ยอยากรู้ว่าดำน้ำยากไหมใช่ไหม ก็ต้องตอบเลยว่ายาก แต่ว่าทุกคนทำได้แม้กระทั่งคนว่ายน้ำไม่เป็น สิ่งสำคัญสำหรับการดำน้ำก็คือสตินั่นเองครับ เมื่อสติของคุณหลุดเมื่อไหร่เนี่ย ความบรรลัยจะเกิดขึ้นกับคุณทันที คำถามที่คนสงสัยมากมายเนี่ยก็คือดำน้ำแพงไหมใช่ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าแพงครับ แต่รับได้ ถ้าเทียบกับการไปเล่นสกีที่เกาหลีเนี่ย ถูกกว่าด้วยซ้ำ
แล้วที่เขาว่าแพงกันเนี่ยมันแพงที่อุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ อุปกรณ์ดำน้ำแพงมาก ย้ำว่าแพงมากๆ บางคนลงน้ำไปเนี่ย เหมือนแบก Honda Civic ลงไปหนึ่งคันเลย แล้วการเดินทางครั้งนี้ก็ไม่ได้สวยงามเหมือนที่คิดไว้ พายุเข้า ฝนตกหนัก เราจึงพลาด dive สุดท้ายไปหนึ่ง dive แต่ถ้ามองในแง่ดีเนี่ย คืออย่างน้อย มันก็ขัดขวางการดำน้ำของเราไปแค่หนึ่ง dive เอง ทริปนี้น่าเสียดายมากๆ ที่ไม่ได้เจอฉลามวาฬสำหรับใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากไปทริปดีๆแบบนี้ สามารถติดต่อได้ที่นาสุธีทัวร์ อ๋อ ลืมบอกไปว่าเรือที่เรามาในทริปนี้ก็คือเรือ เอ็ม วี New ฟ้าใสนั่นเอง แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าพร้อมกับน้องฉลามวาฬตัวใหญ่ๆนะครับ
Deeper, once you get to meet her, she's a Mona Lisa.